กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ค่ะ พี่ๆค่ะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องพระบ้าน หลากหลายรายการมากมายเลยนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆค่ะ จะเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยนะคะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะคะ ซื้อหนึ่งแถมไปอีกหนึ่งให้เลยนะคะพี่ๆค่ะและช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเลยค่ะพี่ๆขาเบอร์โทรและไลน์นะคะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง หรือพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะคะพี่ๆ ไอ ดี ไลน์ค่ะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง เช่นเดียวกับเบอร์โทรนะคะพี่ๆขาน้องฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมและรับฟัง น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องนะคะ และเพื่อพี่ๆค่ะจะได้ไม่พลาด อ่าและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่ๆค่ะน้องขอเริ่มรายการที่หนึ่งให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะพี่ๆค่ะสำหรับรายการที่หนึ่งนะคะจะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยเนื้อผงพิมพ์ใหญ่นะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกค่ะพี่ๆจะได้ไปพร้อมสวมใส่และพร้อมใช้งานนะคะพี่ๆเป็นรายการที่หนึ่งค่ะพระสมเด็จวัดเกตชัยโยค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองค่ะจะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดงค่ะรายการที่สองเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อจำรัดนะคะพี่ๆขาเป็นรุ่นเก้าห้านะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกแบบนี้เลยเป็นพศสองห้าสามเจ็ดนะคะเหรียญหลวงพ่อจำรัดค่ะรุ่นร่ำรวยนะคะรายการที่สามค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะจะเป็นเหรียญอัปปากาลงยาหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะคะพี่ๆขาเป็นรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะด้านหลังมี อ่าลงยันต์แล้วก็เลขโค้ดนะคะพี่ๆเป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเช่นเดียวกันค่ะพี่ๆด้านหลังก็มีลงจานลงยันนะคะ
ปิดตาหลวงปู่โต๊ะพร้อมลงยันต์ราคาหนึ่งพันหกร้อยบาท
เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสะแกค่ะรายการที่ห้านะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการที่หกนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะเหรียญลงยานหลวงพ่อฉุยค่ะเลี่ยมเลนกันน้ำไปให้นะคะพี่ๆจะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆตรงปกทุกองค์และทุกรายการนะคะพี่ๆขาพี่ๆท่านใดที่ได้ไปนะน้องรับประกันได้เลยว่าถูกใจแน่นอนค่ะเป็นรายการที่หกนะคะเหรียญลงยาหลวงพ่อฉุยค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะจะเป็นพระซุ้มนครโกษานะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะคะเลี่ยมกรอบไปให้แบบนี้เลยค่ะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนค่ะติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่เจ็ดค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดค่ะพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์บัวข้างนะคะพี่ๆเลี่ยมเลนไปให้แบบนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกค่ะเหรียญที่ระลึกนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์บัวข้างนะคะพศสองห้าสองศูนย์ค่ะรายการที่แปดค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้าค่ะพี่ๆขาจะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อปานนะคะเลี่ยมกรอบไปให้แบบนี้เลยนะคะด้านหลังก็จะเป็น พระเนื้อดินนะคะหลวงพ่อปานขี่ นกนะคะพี่ๆขาวัดบางนมโคนะคะพี่ๆสวยงามมากๆเลยนะเป็นรายการที่เก้าค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบค่ะจะเป็นพระมเหสวนนะคะพี่ๆขาเตรียมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้แบบนี้เลยนะคะเป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้านะคะ
สองรายการเหรียญหลวงพ่อปาน
วันนี้ค่ะน้องมีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการมากมายนะคะมาแบ่งปันให้พี่ๆอีกเช่นเคยค่ะจะเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะและจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษสุดคุ้มให้เลยซื้อหนึ่งแถมไปอีกหนึ่งนะคะพี่ๆเป็นรายการที่สิบค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆค่ะ
รายการหลวงปู่โต๊ะปิดแล้วค่ะ
จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดงค่ะเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมากๆเลยนะคะพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองค่ะจะเป็นเหรียญพิมพ์หยดน้ำนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆขาฝากพี่ๆทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆขาและเพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอน้องกันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ๆเป็นเหรียญที่ระลึกงานทำบุญนะคะพี่ๆเป็นพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะด้านหลังมีลงยันต์นะคะพี่ๆเป็นรายการที่สิบสามค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันชลบุรีค่ะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมากๆเลยด้านหลังก็จะเป็นปิดตานะคะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะรายการที่สิบสี่นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบห้าค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้นะคะมีรายการละหนึ่งเท่านั้นน้องจะส่งให้พี่ๆทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนรีบติดต่อเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่สิบห้านะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบหกค่ะจะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้แบบนี้นะคะพี่ๆจะได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะรายการที่สิบหกค่ะรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ จะเป็นภาพถ่ายหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่ๆขาแล้วก็จะเลี่ยมไปคู่กับตะกรุดนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกค่ะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนติดต่อน้องเข้ามาช่วยแจ้งเป็น อี พี และแจ้งเป็นรายการน้องกันได้เลยนะคะน้องจะได้หาพระให้ถูกต้องรายการถูกต้อง อี พี นะคะเป็นรายการที่ สิบเจ็ดนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบแปดค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดงค่ะเหรียญเขาสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดค่ะด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะเป็นเหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะคะเหรียญหลวงปู่แหวนค่ะรายการที่สิบแปดรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะจะเป็น เหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะพี่ๆขาเหรียญอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะแต่สวยเลยนะคะด้านหลังก็ลงยันหลวงพ่อกั่นนะคะเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆจะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะพี่ๆขา เป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ได้อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแต่อย่างใดนะคะพี่ๆลองรับชมและพิจารณากันดูค่ะ สามารถเช่าซื้อเป็นของขวัญของฝากของสะสมหรือของบูชากันได้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ ยี่สิบ ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆขาสวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ ถ้าน้องให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปยังไงพี่ๆติดต่อเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ จะเป็นเหรียญจอมสุรินทร์นะคะพี่ๆขา
เหรียญหลวงพ่อกวยบางคลานที่สี่สิบแปด
เหรียญสวยงามมากๆเลยเป็นพศสองห้าหนึ่งสามนะคะพี่ๆจังหวัดสุรินทร์นะคะเหรียญที่ระลึกค่ะพี่ๆขาเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่
แบ่งปันที่
ยี่สิบสามนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามบ้านแคนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดงค่ะ
แปดร้อยบาท
รุ่นหนึ่งร้อยปีนะคะพศสองห้าแปดแปด
สมเด็จรายการที่สี่สิบเก้าแปดร้อยบาท
ค่ะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามบ้านแคนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะคะพี่ๆลองรับชมกันดูมีรายการละหนึ่งเท่านั้นนะคะสนใจถูกใจกันยังไงรีบติดต่อเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดที่สนใจจะปิดนะคะน้องขอให้สิทธิ์พี่ๆท่านนั้นเขานะคะพี่ๆค่ะ
มีองค์นี้ค่ะที่ยังไม่ได้ลงพิมพ์เป็นแค่รายการแบ่ง เท่านั้นค่ะ หากชอบสนใจลองสอบถามและแจ้งเพิ่มเติมดูค่ะ
สั่งของแล้วช่วยรับของกันด้วยนะคะ ไม่ปิดเล่นนะคะพี่ๆเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษม เขมโกจังหวัดลำปางนะคะพศสองห้าหนึ่งแปด ค่ะพี่ๆเหรียญเก่าแต่สวยเลยนะคะพี่ๆขาเป็นรุ่นมณฑลทหารบกที่เจ็ดนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ
วัดบาง
รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ
อีกสองรายการไม่เป็น
รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะพี่ๆน้องขอเป็นรายการนี้นะคะ จะเป็นพระสมเด็จจิตรลดานะคะพี่ๆพี่ๆจะได้ไปพร้อมสวมใส่และพร้อมใช้งานนะคะ ตรงปกทุกองค์และทุกรายการค่ะ ได้ไปน้องรับประกันได้เลยว่าต้องถูกใจแน่นอนค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ สมเด็จจิตรลดารายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะพี่ๆขา ขออภัยนะคะน้องอาจจะจำรายการสับสนนิดนึงนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่แพ้วปาวโลนะคะ เป็นเหรียญรุ่นพิเศษค่ะพี่ๆพศสองห้าแปดเจ็ดนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่แพ้วปาวโลรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบแปด จะเป็นสิงห์สามขวัญนะคะพี่ๆขา อยู่ในงานเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกค่ะพี่ๆสวยงามมากๆเลยนะคะลองรับชมกันดูนะคะถ้าน้องให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะจะเป็นพระหางหมากนะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงเป็นพระเนื้อผงพิมพ์หน้ากากทองค่ะพี่ๆขาพระหางหมากนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะรายการต่อไปรายการที่สามสิบค่ะจะเป็นจอบใหญ่นะคะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะพี่ๆข้างๆนี้จะเป็นไข่ปลานะคะพี่ๆขาจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการที่สามสิบค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่ๆขาจะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามจังหวัดชัยนาทนะคะเป็นเนื้อเปียกทองค่ะพี่ๆรูปหล่อลอยองค์นะคะหลวงพ่อกวยค่ะด้านหลังมีลงจานนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะเป็นพศสองห้าหนึ่งหกค่ะพี่ๆขา เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะสำหรับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมและรับฟังน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะและเพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอน้องกันได้เลยนะคะพี่ๆขาวันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการมากมายนะคะมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยค่ะจะเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะหรือสะดวกโอนค่ะน้องจะส่งให้ฟรีตลอดสายเลยนะคะพี่ๆค่ะจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยสำหรับ อี พี นี้ อี พี เดียวนะคะซื้อหนึ่งแถมไปให้อีกหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะสามารถเลือกกันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสองค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำค่ะพี่ๆขา เป็นพศสองห้าศูนย์ห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายค่ะรายการที่สามสิบสามรายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่ค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะด้านหลังลงยันหลวงพ่อทาค่ะพี่ๆเหรียญเก่าแต่สวยเลยนะคะพี่ๆเป็นรายการที่สามสิบสี่ค่ะและรายการต่อไปนะคะรายการที่สามสิบห้าค่ะจะเป็นพระเชียงแสนนะคะพี่ๆค่ะเป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยนะคะไม่ได้อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแต่อย่างใดนะคะพี่ๆใต้ฐานก็มีรอยตัดนะคะเป็นพระเชียงแสนค่ะรายการที่สามสิบห้านะคะรายการต่อไปรายการที่สามสิบหกค่ะจะเป็นพระปิดตานะคะหลวงพ่อเกษมเขมมะโกจังหวัดลำปางค่ะพี่ๆเลี่ยมเลนกันน้ำพลาสติกไปให้นะคะพี่ๆค่ะ เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะพี่ๆขา จะเป็นเหรียญทองแดงหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดค่ะ มีรายการละหนึ่งเท่านั้นนะคะพี่ๆขาสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะพี่ๆแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมค่ะ เบอร์โทรและไลน์นะคะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะพี่ๆขาติดต่อน้องเข้ามากันได้เลย น้องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ จะเป็นเหรียญโภคทรัพย์หลวงปู่หมุนนะคะ พี่ๆขา เป็นเหรียญนางกวักนะคะ เหรียญนางกวักหลวงปู่หมุนค่ะพี่ๆรายการที่สามสิบแปดค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทนะคะพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงหลวงพ่อกลวยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเก้าค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบค่ะพี่ๆขาเป็นรายการนี้เลยค่ะ เป็นพระหูยานกุลพบุรีนะคะเลี่ยมเลนกันน้ำไปให้หนาๆแบบนี้เนี่ยค่ะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบค่ะ พระหูยานกุลพบุรีค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆขาจะเป็นเหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงนะคะ พศสองห้าหนึ่งเก้าค่ะพี่ๆด้านหลังมีลงยันต์พระอาจารย์นำนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ จะเป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ พี่ๆขาเตรียมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อีกเช่นเดิม พี่ๆจะได้ไปพร้อมสวมใส่และพร้อมใช้งานค่ะ สามารถเช่าซื้อเป็นของขวัญของฝากของสะสมหรือของบูชากันได้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่สี่สิบสองค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสามจะเป็นเหรียญรอห้านะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์ค่ะพี่ๆขาด้านหลังก็จะเป็นพญาครุฑนะคะพี่ๆเป็นเหรียญรอห้าค่ะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ค่ะ จะเป็นเหรียญปิดตาหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะคะ ใต้ฐานมีเลขโค้ดค่ะ เป็นเลขเก้ากับเลขหนึ่งนะคะพี่ๆขา เป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ พศสองห้าสามแปด นะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรด้านหลังกรมตำรวจ แปดสิบ ปีนะคะ พี่ๆรายการที่ สี่สิบห้า ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบหก จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวย ปาสาธิโกวัตตโกนะคะ พี่ๆขาเป็นรุ่น รวยพญาไก่นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบหก ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด จะเป็นพระรอดเนื้อดินพิมพ์ใหญ่นะคะ พี่ๆขาเนื้อก็จะมีความนวลๆเงาๆตามที่พี่ๆได้รับชมกันนะคะ พี่ๆสวยงามค่ะ ตรงปกทุกองค์และทุกรายการนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่นะคะ พี่ๆค่ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงค่ะ พี่ๆด้านหลังมีเลขโค้ดแล้วก็ลงจานนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ จะเป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทนะคะ พี่ๆ เป็นพศสองห้าสองสามนะคะ พี่ๆขา เป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ รายการที่ สี่สิบเก้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบ เนาะ ขอเป็นรายการนี้นะคะ พี่ๆจะเป็นเหรียญเสมาพุทธซ้อนนะคะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ กับหลวงพ่อเจริญค่ะ พี่ๆเลี่ยมเลนกันน้ำไปให้แบบนี้นะคะ ด้านหลังก็มีลงยันต์หลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ และรายการต่อไปค่ะ รายการที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ จะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินค่ะ พี่ๆค่ะ เนื้อจะมีความนวลๆเงาๆสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆ ตรงปกทุกองค์และทุกรายการค่ะ น้องเปิดอยู่ที่รายการละ สามร้อย บาทนะคะ ซื้อหนึ่งแถมไปให้อีกหนึ่งนะคะ พี่ๆสามารถเลือกดูได้เลยค่ะ เป็นรายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ พระซุ้มกอเนื้อดินค่ะ รายการต่อไปรายการที่ ห้าสิบสอง จะเป็นเหรียญอัปปาก้าลงยาหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทพิมพ์หน้ากากทองนะคะ พี่ๆ ด้านหลังมีลงยันต์สวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆสวยมากๆเลยนะคะ รายการที่ ห้าสิบสอง ค่ะ และรายการต่อไปนะคะ รายการที่ ห้าสิบสาม นะคะ พี่ๆขาจะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ พี่ๆอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นพระหางหมากนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ พี่ๆขารายการที่ ห้าสิบสาม นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ห้าส สิบสี่ เป็นรายการนี้นะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรุ่นจัมโบ้นะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุดไปหนึ่งดอกค่ะ พี่ๆด้านหลังมีลงยันหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรุ่นจัมโบ้รายการที่ห้าสิบสี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบห้าค่ะ พี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือน หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ พี่ๆค่ะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ พี่ๆน้องจะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะ มีรายการละหนึ่งเท่านั้น สนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะ ติดต่อเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบหกค่ะ จะเป็นเหรียญพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ พี่ๆค่ะ ด้านหลังก็จะมีลงยันแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ห้าสิบหกค่ะ เหรียญพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ จะเป็นพระขุนแผะขออภัยค่ะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ ขี่ไก่ค่ะพี่ๆวัดบางนมโคนะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ พี่ๆขาไม่ได้อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแต่อย่างใดนะคะ ตามที่พี่ๆได้รับชมการผ่านหน้าจอเลยค่ะ พี่ๆขาฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องด้วยนะคะพี่ๆรายการนี้ค่ะเป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าสิบแปดนะคะ พี่ๆจะเป็นสาริกาไม้แกะนะคะพี่ๆค่ะอยู่ด้านในก็จะเป็นงานเลี่ยมน้ำมันพรายนะคะ
มีจัมโบ้สอง เปิดราคาพันสองเท่ากันที่สนใจ
พี่ๆเป็นสาริกาไม้แกะนะคะรายการที่
ส่งรูปให้ดูก่อนค่ะ แล้วแนบข้อความมา
ห้าสิบแปดค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าสิบเก้านะคะพี่ๆก็จะเป็นพระหางหมากค่ะ
ถ้าผิดตู้ผิดก็มีนะคะ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ พี่ๆสวยงามมากๆเลยนะคะ รายการที่ห้าสิบเก้าค่ะ
ชุดนี้เป็นจัมโบ้หนึ่งนะคะ
และรายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หกสิบ ขออนุญาตปิดรายการที่หกสิบเป็นรายการสุดท้าย
เปิดราคาหนึ่งพันสองร้อยบาทเท่ากัน
ของ อี พี นี้นะคะ พี่ๆขาจะเป็นรูปหล่อลอยองค์ค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองนะคะ พี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้นะคะ พี่ๆจะได้ไปพร้อมสวมใส่และพร้อมใช้งานค่ะ พี่ๆขาวันนี้นะคะ น้องก็มีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการมากมายนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยค่ะ
รับเป็นองค์นี้
จะเปิดอยู่ที่รายการละสามร้อยบาท มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ หรือสะดวกโอนค่ะ น้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะ หรือ วันนี้นะคะน้องก็จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยค่ะพี่ๆซื้อหนึ่งนะคะแถมให้อีกหนึ่งพี่ๆสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าชื่นชอบรายการไหนนะคะพี่ๆขาช่องทางการติดต่อของน้องค่ะก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะเบอร์โทรและไลน์ค่ะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆขาน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ